พวกเราก็ต้องช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
แต่ถ้าได้โล่เกียรติคุณกับเงินหนึ่งล้านมา ลำบากมากเลยนะ
กันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ไปกับอีตานั่นด้วยล่ะ มากเลยนะ แล้วทำไม
กันมามามาสิมาพวกเรามาเต้นรำกัน มามามาสิ
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
แต่ถ้าได้โล่เกียรติคุณกับเงินหนึ่งล้านมา ก็แล้วจะทำยังไงได้จะให้ฉันติวเข้มก่อนเข้าเรียนตอนนี้หรือ ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
พวกเราก็ต้องช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
แต่ถ้าได้โล่เกียรติคุณกับเงินหนึ่งล้านมา ลำบากมากเลยนะ ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
พวกเราก็ต้องช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
ลำบากมากเลยนะ
กันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ไปกับอีตานั่นด้วยล่ะ ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
พวกเราก็ต้องช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
จะให้ฉันติวเข้มก่อนเข้าเรียนตอนนี้หรือ
And how would you like to split the water bill?
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
พวกเราก็ต้องช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
ฉันติวเข้มก่อนเข้าเรียนตอนนี้หรือ ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
พวกเราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันน่ะมาสาย
กะละแม อย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
แต่ถ้าได้โล่เกียรติคุณกับเงินหนึ่งล้านมา ลำบากมากเลยนะ